ขณะที่สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์นะครับก็มีการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลช่วยเหลือสังคมด้วย
ค่ะก็ในวันก้าขวัญแก้วนะคะนายกสมาคมกีฬาผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์นะคะก็จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลที่สนามทูปะเตมีนะคะก็มี พี่อดี้นะคะวิรศักดิ์นินกลาดผู้ประกาศแล้วก็ผู้บรรยายกีฬานะคะเป็นประธานจัดการแข่งขัน
ครับ
ท่ามกลางบุคลากรในวงการกีฬาที่ร่วมกิจกรรมกันคึกคักเลยค่ะนำมาโดยดร.ณัฐธีระณัฐสุภานนท์นะคะประธานมูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬาแล้วก็อาจารย์ตึกธนาวิทย์โถสกุลผู้อำนวยการสำนักงานสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยนะคะปรากฏว่าการแข่งขันนี่แชมป์ประเภทบุคคลเป็นของปายรดาเกื้อปัญญาค่ะส่วนแชมป์ประเภททีมเป็นของซันดราปิโตเลียมนะคะโดยกิจกรรมนี้ถือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์เพื่อนพี่น้องสื่อมวลชนสายกีฬานะคะเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับการกุศลนะคะทั้งในส่วนเงินช่วยเหลือแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์กีฬาต่างๆให้กับเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลด้วยค่ะ
ครับ